สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเลยนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนั่นเอง ใครมาไม่ถูกนะคะ ทักหรือโทรหาลูกหมูได้เลยนะ ทิ้งเบอร์และไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เบอร์สามารถ add ไลน์ขึ้นนะคะ วันนี้พามาอัปเดตสต็อกกระบะโซน A กันบ้างนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มดูรถนะคะ ลูกหมูขอบอกก่อนนะคะ อาชีพนะคะที่จะได้ดอกเบี้ยพิเศษรถโดนใจนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า เนี่ย สี่ ปีจะเป็นอาชีพอะไรกันบ้าง พนักงานประจำอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไป มีสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือน รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ บอกเลยว่าได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีไปเลย แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆค่ะพี่ไม่ต้องน้อยใจไปขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปี ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรไม่ติดล่าช้า นะคะ ขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ที่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวลูกหมูช่วยดันให้นะคะ เอาไปเลยดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า สี่ ปีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กับคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว isuzu นั่นเองนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว isuzu เลย สวยงามมากๆนะคะสำหรับใครมองหา D-Max ไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยได้เป็น สี่ ประตูยกสูงแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องราคาเดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ ภายในนะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายแดงแบบนี้สวยงามเลย คันนี้ได้เกียร์ manual ค่ะพี่พวงมาลัย power แบบนี้นะคะ ใครมองหารถเกียร์ manual ไว้ใช้งานบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มากๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ ทักหาลูกหมูได้เลยนะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้เบื้องต้นนะคะพี่ๆอ่ะด้านหลังนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนั่งสบายกว้างขวางมากๆเลย ได้เป็นสีขาวนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ แคปเลขทะเบียนแล้วทักหาลูกหมูได้เลยนะ เดี๋ยวลูกหมูช่วยดูรายละเอียดให้นะคะ แคปเลขทะเบียนแล้วทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ เรามาต่อกันที่คันนี้กันบ้างค่ะ คันนี้เป็นตัว Revo สองจุดสี่ E พัท ปี สิบแปด คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้ คันนี้ได้เป็นตัวแคปยกสูงนะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นค่ะพี่ๆ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นแคปยกสูง ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นั่งนุ่มสบายไม่ปวดหลังค่ะพี่ คันนี้มีกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อย มีจอ Android มาให้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยแบบ multifunction ให้เรียบร้อยแล้ว เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โล ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจทักหาลูกหมูได้เลยนะคะอ่ะเรามาต่อกันนะคะ อีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆ คลิปนี้บอกก่อนนะคะว่าแจ้งรายละเอียดคร่าวๆรวมๆนะคะสำหรับใครสนใจคันไหนเป็นพิเศษแคปเลขทะเบียนแล้วทักไลน์หาลูกหมูได้เลยนะคะคันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ แต่งทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ค่ะพี่จาก ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน วันนี้เอาไปเลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะ ได้เป็นเกียร์ manual พวงมาลัย power ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใช้งานง่าย คันนี้มีของแถมพิเศษให้ด้วย แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะคะ ใครอยากรู้ทักมาได้เลยนะ อ่ะ มาต่อกันอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ เป็นตัว isuzu D-Max Highlander นะคะ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะพี่ สวยหรูดูแพงมากๆนะคะ สี่ ประตูนะคะ ได้จอ Android นะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครกำลังมองหารถคันนี้มีแครี่บอยไว้ด้วยนะจ๊ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ มาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Stealth นั่นเอง ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ แต่งทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็น D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Stealth นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน โล ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ตัว Stealth เนี่ยเป็นคนตัวที่คนตามหากันค่อนข้างเยอะเลยนะ ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ พี่ๆ ได้จอ Android นะคะ แอร์หมุนใช้งานง่ายๆ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multi แล้วเรียบร้อยนะคะ multifunction แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ สนใจทักมานะคะ คันนี้ได้เป็น สี่ ประตูค่ะ มี no bar ให้แล้วเรียบร้อยนะ สนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันนี้นะคะนิสสันนาวาร่าคันนี้บอกเลย ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงนะคะ ตัว Black Edition นะคะ คันนี้เป็น สองจุดห้า อี แอล ตัวท็อปเลย ไมล์ เจ็ดหมื่นสามพัน โลกับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะพี่ ปี สิบเก้า นะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้ใครกำลังมองหารถนะคะ สวยๆ งามๆ ไมล์น้อยๆ นะคะ ราคาดีๆ มาจัดคันนี้ได้เลย เป็นอีกหนึ่งคันที่นำเสนอเลยนะคะ พี่ๆ ได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังได้จอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ด้วยพวงมาลัย multifunction เลขไมล์เจ็ดหมื่นสามพันโลนะคะ เลขไมล์เจ็ดหมื่นสามพันโลนะคะห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันคันนี้สนใจทักมานะคะ ต่อไปค่ะพี่คันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดแปด จี นะคะ ใครกำลังมองหาเครื่องยนต์แรงๆนะคะ คันนี้นะคะเป็น Revo สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ได้เป็นแคปยกสูงแบบนี้เลย คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual เบาะหนังแล้วเรียบร้อยค่ะพี่คันนี้ได้จอ touch screen มาด้วยนะคะ คันนี้ได้จอ touch screen มาด้วยนะคะพวงมาลัยแบบ multifunction เลยนะคะ สนใจทักมาหาลูกหมูได้เลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ปวดเข่าแน่นอนนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี นะคันนี้ขับสองนะคะสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะส่วนคันนี้นะคะใครมองหารถไว้วิ่งงานนะคะวิ่งงานวิ่งร่วมวิ่งขนส่งคันนี้เหมาะมากนะคะคันนี้มีของแถมพิเศษให้ด้วยแต่ไม่บอกว่าเป็นอะไรนะสนใจทักมานะคะคันนี้จาก สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เอาไปเลยวันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สิบเก้า เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น นะคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลนะคะได้เป็นเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะคันนี้ได้เป็นล้อกระทะด้วยนะคะแต่ของแถมอยากได้อะไรทักหาลูกหมูอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยว คุยรายละเอียดกันได้เลยนะไม่ติดเลยนะคะ อ่าจริงๆโซน A ก็จะมีประมาณนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอัปเดตโซน C ไปแล้วโซน C เนี่ยรถกระบะจะค่อนข้างเยอะ นะคะวันนี้ก็เลยพามาอัปเดตโซน A กันบ้างนะคะส่วนใครสนใจนะคะทักหาลูกหมูได้เลยนะคะสนใจคันไหนแคปเลขทะเบียนทักหาลูกหมูได้เลยนะคะช่วยทุกคันนั้นทุกเคสออกรถได้ทุกอาชีพขอแค่มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนเดี๋ยวเอามาช่วยกันปรึกษากันดันกันให้พี่ๆได้รับรถแน่นอนนะคะวันนี้ลูกหมูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ